แล้วครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปซ่าสิฮาน่า
ไปอีกแล้ว
แค่อาทิตย์ละครั้งเอง
ทำไมต้องติดอ่างด้วยอ่ะ
อะ
ทำไมต้องติดอ่างด้วยครับ
บ้านอยู่สิงห์บุรีอะสิ
น้ำ
ติดอ่างทอง ตลกไหม
ตลกมาก
จริงป่ะ
ข้างหลังเป็นไงบ้างเอาผ้ากอดออกยัง
ออกแล้วหายแล้ว
ตัดแผลเรียบร้อย
เย็บแผลเรียบร้อยแล้ว
ตัดแล้วใช่ไหมไหมอ่ะ
จำไม่ได้มาดูไปล่ะ
ไปดูได้หรอ แล้วทายาแผลเป็นที่ให้ยัง
ฮาน่าทำเสียงสองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เสียงสองทาแผลไอ้นี่ยัง แผลเป็นอ่ะ
เออยังไม่ได้ทาเลยอะ
อ่ะระวังหัวแหว่งนะ
หรอ
ซื้อไปให้แล้วก็ทาง
ฮาน่า อ่ะ แฟนคลับถามว่าทำไมสวยขึ้นอ่ะ
เพราะว่าแต่งหน้าน้อย ไม่ติดตาของฉัน
จริงป่ะ ทำไมตอนเจอไม่เห็นเคยใส่วิกผมยาวเลย
อยากให้ใส่วิกไปหาเหรอ
มีวิกทรงอะไรมาขอเลือกวิกเองได้ป่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีสีทองด้วยนะ
เหรอ
ทองชมพูก็มีสีชมพูก็มี
มาจ๊ะ
ทายาด้วยยาแผลเป็นอ่ะ
ได้เดี๋ยวทา
ได้เดี๋ยวทาอย่าลืม ทาจริงๆด้วยเดี๋ยวแหว่งโอเค
ได้ดิ ได้สิจ๊ะ
เอ้ยล่าสุดเห็น react ฟังเพลงแล้วแบบ
อ๋อเพลงพี่ก้อยใช่ป่ะ ซึ้งไหม
ซึ้งชอบฟังชอบฟังมากเลยอ่ะ
เอาทำไมคุณมีแบบมีเรื่องเศร้าเหรอ
เพลงดี ไม่ไม่เนื้อมันเนื้อเพลงมันแบบมันทัชใจดี
อ๋อ
อืม
เออเดี๋ยวบอกทีมงานรีบตัดคลิปฮาน่าก่อน
เฮ้ย ของชมพู่ออกเลยใช่ไหมพี่ชมพู่อ่ะ
ยังเลยยังไม่ได้ออนเลย
อยากดูเนี่ย
ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยจริงแล้วก็ถ่ายเฉพาะตอนที่กินข้าวกันที่คอฟฟี่บีนนิดเดียวเอง ที่ฮาน่าไปอ่ะ
มันไม่เรียกมันไม่เรียกแฟนเดย์หนูก็จะกลายเป็นนางร้ายในนั้นอะ
ก็ไม่ได้ถ่ายเป็นแฟนเดย์เลยถ่ายแค่เป็น vlog อ่ะ
โอเคโอเค แล้วของฮาน่าเนี่ยจะ ลงเมื่อไหร่กันแน่เนี่ยเดือนหน้าเหรอ
ก็เออเดี๋ยวลงเดือนหน้าดีกว่าเดี๋ยวแบบ
เดือนหน้าใช่ไหม
ให้รายการก็มาดีครับ on ก่อนมาแล้วค่อยลง
ได้โอเค
เออ
ปาร์ตี้ให้หนุกระวังหัวแตกอีก
ดีไหม ได้สิจ้าแล้วเมื่อไหร่จะเอาเสื้อวินเทจมาให้ดูอีกจ้า
เดี๋ยวมีตัวสวยๆแล้วเดี๋ยวเอาไปให้
ได้โอเค
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮาน่าเจอกันนะจ๊ะ
เจอกันครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
ครับ
เดี๋ยวออกให้ 3 2 1ปิ้ว
กับใครอีกดี หมูน้อยอ่ะ
Hey, I draw you. I draw you. You know?
Yeah, I saw you drawing my face and my daughter.
Right. Yeah, I'm gonna bring it and I'm gonna more drawing you in Thailand.
Or you give this draw for fan club ไหม
Oh, yeah, I can do it.
Yeah, you give this draw for fan club. I think it's good.
Oh, yeah. Ah, for the fan club.
Yeah, can I see you drawing?
Oh, sure.
Or you <coughs> เอาไม่มีใครอยากได้ไหมครับ FC เขาอุตส่าห์แบบเขาวาดรูปให้พี่เหรอ ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาไทยเดี๋ยวค่อยให้วาดให้ใหม่ก็ได้ป่ะหรือว่าอันนี้เอาให้แฟนคลับไหมหรือให้ผมไม่รู้อะอันไหนดีวะ You wanna give this draw for me or for fan club?
Oh, sure. Oh, I can give your fan club also, and I can give you too. I can draw it more.
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาก็วาดใหม่ได้ครับสบาย
Who's want to?
อันนี้ก็แบบให้แฟนคลับก่อนไหมล่ะ Or we PK together and who your MVP, you give it for your MVP, okay?
Oh, okay. Then how can I give my MVP? Like post to the post?
Yeah. Who your MVP, you like you can tell him to contact you and send location, and when you arrive Thailand, I will send it for you.
Ah, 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 okay. Oh, sure. Yeah, did you hear it?
ได้ ตานี้นะครับ
You should,
ใครเป็นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรูปแรกต้องให้ผมเหรอ ใช่เหรอ เก็บไว้เลยเหรอ อ๋อโอเค โอเคแฟนคลับ say like this is your first drawing for me. Yeah.
yeah.
I should keep it.
Uh-huh, right.
And can you drawing more like more More for MVP, I don't know.
Oh, sure. I can draw like 100 people.
Yeah, I think you draw like <coughs> you draw your face better and you send to your MVP. I don't know.
Ah, my face.
Yeah. หรือว่าให้เขาวาดรูปตัวเองแล้วกันครับ แล้วก็
No, no, they want Nikki face.
ส่งให้ MVP ครับ ดีไหม FC เดี๋ยวให้เขา
Yeah,
วาดรูปตัวเองดี กว่า แล้วก็
they love Nikki. And also,
Yeah, you draw yourself and you like send to your MVP. Okay.
okay.
ดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวรูปนี้ผมเก็บเอง โอเค You draw like you draw yourself and me together and you send to like MVP, okay?
Okay.
Okay, have like your face and my face and like a little bit devil in this picture, okay?
Devil. Okay.
Yeah, a little bit devil, like
Devil and you and I and devil.
devil. Yeah, and you send to him
Okay. Okay, okay.
or her something, I don't know.
Okay.
พี่มนัสนะครับ อ๋อ ชื่อพี่มนัสนะครับ พี่มนัสเห็นบ่อยมากเลยพี่มนัสอ่ะ ก็ถือว่าให้รูปพี่มนัสเลยนะครับ
Oh,
หรือจะให้น้องวาดสด หรือ MVP ก็มาหาน้องเขาแล้วให้น้องเขาวาดสด ผมไม่แน่ใจ คุณผักบอกให้ผมบ้างนิก อุตส่าห์ดูมาตลอด วาดสดเหรอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังจะไปบ้านพี่ท็อปนะครับ
Thank you, Ren.
อ๋อ ผมไม่สบายนิดนึงครับ ใช่ครับ Tomorrow your holiday, right?
Yeah.
Ooh, you can live like long time tonight.
I don't know. <laughs> I don't know. <laughs> I'm not sure.
I love
'Cause
your story in blue app.
Lab,
Blue app, like cannot say like another app in TikTok.
Instagram?
Yeah, I love your story, your up picture.
Ah, ah.
Ooh, ooh, I love it. Ooh,
Okay. <laughs>
I love it.
Oh, you love it. Oh,
Yeah, I love it.
okay.
FC ไปดูแล้วกันมีใครดูแล้วอ่ะ ดูยังดูยัง FC love เปล่า love เปล่า love ไหม love ไหม Can you wear like this shirt to my vlog?
Hmm?
Can you wear like this shirt to vlog?
Block?
My vlog, my vlog, yeah, my film.
Frame?
Yeah, can I shoot film with you like with your shirt like that?
What? Pardon part. I cannot understand.
Can you wear like the shirt you wear in story on my film?
Can you fame?
My film, my film.
Frame? Fame? What fame?
Yeah, my film.
YouTube?
โอเค พี่มนัสนะครับ เดี๋ยวพี่มนัสส่งไอ้นี่ป่ะส่ง
What? I cannot.
ข้อความมาหาผมก็ได้ครับผม ขอที่อยู่นะครับ เดี๋ยวให้เขาน้องเขาส่งรูปไปให้ครับ
Ah, film
Yeah.
camera. Ah, with me. Oh, sure.
Ooh.
Oh, sure.
You know what does it mean? You know, right?
What?
Mm.
He's gonna make YouTube video with you. He want to wear the shirt you own. No, it's hey Nikki, it's just a lingerie. <laughs> It was lingerie. <laughs> I cannot wearing lingerie during filming YouTube. <laughs>
I'm kidding. I'm kidding. Just kidding.
It was just kidding, right? <laughs>
Yeah, just kidding.
You naughty boy, naughty Nikki.
No, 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 naughty boy. I'm shy boy. No naughty boy.
<laughs> You was naughty. <laughs>
No, not naughty. And you like naughty, sexy, bitchy.
Oh, am I?
Yeah, you naughty, sexy, bitchy, right?
Yeah, kind of, but no, I'm humble boy. I'm humble girl. I'm humble
Humble girl.
girl.
Yeah, I'm humble boy.
Not really. <laughs> You're not. <laughs>
No, no, no.
No, you're naughty boy. You ask
No, naughty boy.
me lingerie for YouTube. Ah.
I'm just joke, just kidding.
You're naughty boy.
It's a joke, it's joke, just joke.
<laughs> Okay.
จีนวยเขาออนอยู่อะครับ <coughs> ผมพูดไม่เป็นเลยครับภาษาอังกฤษผมก็แบบพูดมั่วๆ FC
Why? Why? Talk to him. Why?
Oh yeah, I talk with my family, like they tell me I can't speak English, but I say like I can speak just a little bit.
Yeah, me too. Me too. Me also. Nikki, I'm so appreciate to you. Look at
But
your FC. Nikki FC is too powerful. It's really powerful.
oh,
I'm just so grateful.
oh,
ขอบคุณ มาก
don't worry.
ขอบคุณค่ะ
We like welcome, welcome. We welcome.
Thank you so much.
We just support only girl.
Yeah. Thank you for your support.
Yeah, support only girl.
Nikki, by the way, how did you found me? How did you find me?
No, I just play TikTok and I don't know. I just like move feed and I saw you.
Just randomly found me.
Yeah, น้องพาริตาขอบคุณครับ Random, yeah, I random and I always you saw you like eat breakfast and no smile and just look at camera and always eat, eat, eat.
<laughs> Why? That's why. Oh, that's destiny. They said destiny. We are destiny.
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ
Pom il kid. Pom il kid. Pom il kid.
Yeah, when you no have me, you can talk with my family. My family like always support you. I don't know.
Thank you for supporting me.
Yeah.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่บิ๊ก ใครมีคำถามอะไรอยากถามน้องบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถึงบ้านพี่ท็อปแล้วอาจจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ โอเค I ask my family to who have question wanna ask you, okay? And I read and ask you, okay?
Yeah, sure. Yeah, sure.
โอเค มีคำถามอะไรบ้างครับ มาเลย อยากถามอะไรน้องบ้างครับ มาเลยนะครับ
Ask me, ask me. Every
โอเค โอเค Yeah, I read and ask you. น้องน้องเขาโสดนะครับ How long you are single, how long?
Like I cannot remember exactly. It's about 1 years. Yeah,
Oh, one year.
yeah, maybe 1 year.
Oh, so long time.
Yes.
Okay, and do you have a lot of men to wanna know you?
I don't know. I don't know. I think I don't have any because I don't have many friends and I don't have yeah, I don't have many friends.
อือฮึ
So I don't have many men around me.
Okay.
Yes.
Yeah, okay. And how many tattoo you have?
Hmm?
How many tattoo you have?
Maybe like 30, more than 30. I don't know. I have lots of tattoo.
Oh, 30 เหรอ Too much?
อืม More than 30.
Do you want to have more tattoo in Thailand?
Oh, I don't know. I don't know. I know it's famous in like famous tattoo in Thailand. I know.
Yeah, and when you come to Thailand, can I see your favorite tattoo?
Oh, sure, you can. <laughs> It's kind of flirting, naughty boy, Nikki.
No, not the boy. No, no, no. พี่เบียร์สวัสดีครับพี่
<laughs> You're right, you're right. <laughs>
โอเค Somebody say like you know you look like Song Hye Kyo.
Oh yeah, I heard about so many times.
อืม
Yes.
30แล้ว สุดจัด
Mm.
มีอะไรอยาก ถามน้องเขาอีกมั้งครับ
It was
Okay, and how about your feeling, like you make friend with me?
My friend with you, another male friend. You mean you
Yeah, and how about you feeling now when you know me?
other? Oh, yeah, you and your another male friend, right? Yeah.
อาณาจอนะคุณดิมโปโกชิปตา
Mm, sure.
โปโกชิปตา
음, 보고 싶다. 보고 싶다.
Okay, and my fan club, like, can you show your friend who come Thailand with you?
Ah, my friends. No, I can't. 'Cause my friends, <laughs> my friend doesn't want to get like,
Yeah, I know, Okay, famous.
oh yeah.
อ่าโอเค
She's just working on company and yeah,
อ๋อโอเคโอเค
maybe that, yeah.
โอเค we understand ไม่ได้นะครับ เพราะว่า
Yeah, we should
บางทีเขาแบบว่า
that's my friend.
ที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมเห็นแล้วเพื่อนเขาอะน่ารักเหมือนกัน น่ารักทั้งคู่เลย มีอะไรอยากถามอีกไหมครับ
Okay, Beer Bayok. I will take care.
เบียร์ไปยก
보고 싶다. Okay.
โอ้โห เบียร์ไปยก go to your room เหรอ
<laughs> I will take care 24 hours.
โอ้เบียร์ไปยก
You're Bayok.
เบียร์ไปยก
You're Bayok. <laughs> You're CEO. Yes, yes,
Yeah, my MVP.
yes, yes, yes.
ไปรับได้ใช่ไหมครับ ไปรับได้นี่ก็วันนั้นคุยกันแล้วป่ะครับ ลองคุยกันก่อนไหมครับว่าใครจะไปรับเขาอะอืม What do you think about me?
I think you are so cute. You look like so cute. You have cute face, you know? Your eyes, yeah, your eyes for eyebrow is so big, like contact lens.
Cute face อะ
<laughs> Cute.
ผมทำงานนะครับวันที่น้องเข้ามา
Nikki,
เดี๋ยวผมให้บิวไปรับนะครับ
say Nikki Ba. Beer Bayo said, say Nikki Ba. What does that mean, Nikki Ba?
นิกกี้บ้า mean like crazy. I don't know. I think crazy.
Nikki Ba.
เครื่องกี่โมงอ่ะเดี๋ยวผมไปเช็คตั๋วกันผมไม่ได้จองตั๋วเองครับผมให้ไอซ์จองอ่ะ
Nikki Zhao Chu. What is that? Zhao Chu.
เจ้าชู mean like good boy love family.
Mm.
เจ้าชู mean good boy love family.
Uh-huh.
อ๋อพี่เบียร์พิมพ์เหรอเจ้าชู้พี่เบียร์สอนน้อง
นิกกี้เจ้าชู้เจ้าชู้มากมากนิกกี้เจ้าชู้
เจ้าชู้มากๆ mean like good boy มาก mean like very very good boy and love family.
No, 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 no. They said playboy. It's opposite, opposite mean.
No, no, no playboy.
<laughs> Nikki Lamuk. Nikki Lamuk.
ลามกลามก mean like always go to temple.
<laughs> No, it's not. It's opposite, right?
ลามกลามก
<laughs>
mean like always go to temple.
I don't think so.
ใครวางงานกูเนี่ย
Pervert. Pervert. Oh, it's been pervert. Nikki Lamuk. Nikki Lamuk.
No ลามกอ๋อพี่เบียร์โอ้พี่เบียร์หนักแล้ววางงานอีกแล้วโอเคหมูน้อย I have to go.
Okay, sure you can.
โอเค you can talk with my family. พี่เบียร์สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับโอเค you can talk with my family.
Yeah.
โอเคครับแล้ว ก็พี่มนัสนะครับส่งข้อความมานะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ครับโอเค
Have a nice
bye bye, see you.
Bye bye. Thank you.
Bye.
See ya.